สวัสดีครับพบกับผม Songbycondo กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปิด ce ในเกม PB กันนะครับ ก็เปิดแล้วก็อาจจะมีหลุดนะครับ แนะนำเปิดแล้วก็ปิด เมื่อสแกนโค้ดเสร็จก็ปิดไปเลยนะครับ เรามาสอนกันเลย ในที่นี้ก็ CE จะใช้เวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ ผมยังไม่ได้โหลดไอ 6.1 มานะฮะ ผมใช้ 5.6.1 นะฮะ เวอร์ชันไหนก็ได้ครับ ทำการกดเริ่มเกม Point Blank เมื่อกดเริ่มเกมเราก็ดูตรงนี้นะครับ กดสแกน เมื่อถึงหน้า Hack Shield นะครับ ตอนที่มันโหลดกำลังจะโหลดขึ้นมา อย่าให้มันโหลดเต็มนะครับ ต้องรีบกดตัว Point Blank นะฮะ เรามาดูกันนะครับ
กูกินข้าวก่อนนะเว้ย
เนี่ยฮะ พอถึงตรงนี้เราก็รีบเลือก Point Blank นะฮะ มันก็จะสแกนติดนะฮะ นี่ฮะ โค้ดก็จะติด ก็สแกนโค้ดอะไรไปก็ได้นะครับ สแกนไปเถอะนะฮะ เดี๋ยวจะหาว่ามันสแกนไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าสแกนไม่ได้กัน เอาโค้ดตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวหาว่าสแกนไม่ได้นะครับ นะฮะ โค้ดสแกนนะฮะ ก็สแกนติดนะฮะ นะฮะ มันก็สแกนติด อันนี้มัน 5.6.1 นะฮะ คือมันก็ดูงงๆหน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ใช่ 6.1 ฮะ ก็ขอจบการสอนเปิด CE ในเกมนะครับ ใครที่เป็นแล้วก็เป็นไปเถอะครับ ส่วนคนที่ผมสอนเพื่อที่คนไม่เป็นเท่านั้นนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ